สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังไปสมุทรปราการนะครับ ไปที่บางปูแพร่กษา จะไปทานบุฟเฟ่ป้าบุญล้อม 499 นะครับ แต่ว่าในเดือนกุมภาเนี่ยจะมีราคาหลายราคานะครับ เท่าที่ผมจำได้จะมี 499 บาทเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ 999 บาท อันนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะทานราคาไหน คือ 999 บาทเนี่ยจะเป็นเนื้อปู ปูม้าแกะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเมนู เช่นปูทะเลไข่ดองน้ำปลานะครับ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปู แล้วก็ของหวานอีกหลายชนิดนะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะสั่งได้ไม่อั้นนะครับ ตอนนี้เราจองรอบ 16 นาฬิกาไว้นะครับ ก็จะมีเป็นรอบๆ วันนี้ตรงเป็นพอดีเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะ ค่อนข้างเต็มนิดนึง โอเค ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน เลยครับ รอบที่เราจองจะเป็นรอบ 16 นาฬิกานะครับ มี 2 ราคา 499 กับ 629 แต่วันนี้ จะมีราคาพิเศษ 999 บาทครับ ในนี้ก็จะเป็น ครัวคลังอาหารของทางร้านนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่า อาหาร
5เลยครับ
เยอะ
น่าจะกลับมาก่อน ที่สองที่ นั่งเลยได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครับจองไว้ชื่อคุณอะไรครับ
คุณพงษ์ครับ
คุณพงษ์
16 นาฬิกาครับ
วันนี้มากี่ท่านครับ
2ครับ
มีมัดจำมาไหมครับคุณพงษ์
ไม่ได้มีครับ
เลือกทานเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาไหนดีครับ
<laughs> อยากจะเลือกอันนี้ครับ
เอาเป็นตัวนี้เลยนะ
ปูยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ
แล้วอันนี้ก็ทานอันนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับก็คือสั่งได้ตั้งแต่ตัว499จนถึง999เลยสูงสุด
ครับ อันนี้คือปูม้าแกะจะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็พวกปูทะเลดองปูทะเลผัดผงกะหรี่
อ๋อครับ
ปลาหมึกย่างแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเมนูนะครับที่เพิ่มเข้ามาจาก999รายการอาหารกับรายการเครื่องดื่มตรงนี้นะครับดูจากในบิลนี้แล้วก็จดออเดอร์ได้เลย
ครับผม ของหวานของ
ของลูกค้าจะทานได้ไม่จำกัดเลย
อ่าฮะ
ใช่ตัวสูงสุดนะ
ผมเคยมา 499 จะคนละอย่างใช่ไหม
ลูกค้ายื่นใบตัวนี้นะครับให้พนักงานด้านในได้เลยครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมบรรยากาศที่ร้านนะครับ ก็จะอยู่ติด บึงบรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็จะมีที่นั่ง ทั้งด้านในแล้วก็มีด้านนอกนะวันนี้เราทานที่เป็นเมนู 999 บาทนะครับ ก็จะมีปูม้าแกะข้าวคลุกเนื้อปู ยำปูม้า เมนูตามนี้นะครับ แต่ <laughs> เนื่องจาก ทานไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็จะทานบางเมนู อันนี้เป็นเมนู 629 บาทนะครับ ก็จะมีตามนี้
เรียนลูกค้าทุกท่าน กรุณาสวมถุงมือขณะตักน้ำแข็ง และใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะเดินออกจากที่นั่ง ลูกค้าที่มาทานครั้งแรกอย่าเพิ่งสั่งอาหารเยอะนะคะ ถ้าทานเหลือทางร้านขอปรับตามราคาในเมนูค่ะ ทานเหลือวางจานไว้อย่าซ้อนจานอย่าหมกของนะคะ ปรับแล้วทางร้านจะห่อให้เอากลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมนูพรีเมียมของ 629 บาทนะครับ
เรียนลูกค้าทุกท่าน กรุณาสวมถุงมือขณะตักน้ำแข็งและใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะเดินออกจากที่นั่ง
ก็จะเป็น พวกหอยต่างๆนะครับเช่น หอยเกาหลี หอยนางรมเกาหลีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ลูกค้าที่มาทานครั้งแรกอย่าเพิ่งสั่งอาหารเยอะนะคะ
อบชีส
ถ้าทานเหลือทางร้านขอป ปรับตามราคาในเมนูค่ะ
หอยผัดฉ่าแซลมอนดองน้ำปลากวนนะครับ
ทานเหลือวางจานไว้อย่าซ้อนจานอย่าหมกของนะคะ ปรับแล้วทางร้านจะห่อให้เอากลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ซาซิมินะครับ จานแรกครับมาถึงจะเป็น ยำปลาหมึกนะครับ มีไข่กุ้งโรยมาด้วย น่าทานมากครับ
อย่าบอกนะว่า
ตอนนี้เครื่องดื่มมาก่อนนะครับ จะเป็น นมเย็นสีชมพูกับ ชาไทยนะครับ เวลาเราสั่งอาหารก็จะเขียนลงในสมุดฉีกแล้วก็เบอร์โต๊ะนะครับแล้วก็ส่งให้ น้องพนักงานก็จะเดินบ่อยเดินเร็ว อันนี้คือปูไข่ดองน้ำปลานะครับ หนึ่งที่ก็จะมีมา2ตัวครับ น่าทานมากครับ และอันนี้จะเป็น หอยนางรมนะครับ หอยนางรมเกาหลีนะครับ มีเครื่องเคียงมาด้วยหอมเจียวน้ำพริกเผาแล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็เลมอนเอาไว้บีบนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองชิม อาหารแล้วเดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากอาหารทยอยมาแล้วนะครับ อันนี้คือขนมจีนน้ำยาปูครับ กับไข่ต้มยางมะตูมครับ คือว่า <laughs> เราต้อง ใช้สมาธิมากเลยนะครับที่จะมาถ่าย เพราะว่าอาหารที่มานี้ทำให้เราหิวมากครับ แล้วก็ปลาทอดราดน้ำปลานะครับ มาแล้วนะครับกุ้งผ่าหลังของเรา ต้องขอย้ำนะครับว่าอันนี้คือสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ มีมันกุ้ง เหลืองน่ารับประทานมากครับ เห็นก็ฟินแล้วนะครับ แล้วก็มี หมึกย่างนะครับ เก็บได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ลองกินกุ้งผ่าหลัง
อันนี้คือเมนูเนื้อปูม้าแกะนะครับ เป็นเมนูที่ ทำให้ตัดสินใจทานราคานี้ครับ เนื้อปูม้าแกะ อันนี้คือ สตอผัดกุ้งและกะปินะครับ น่าทานมาก อันนี้อยู่ในเมนู 499 บาทนะครับ
มีแซลมอนซาซิมิด้วยนะ
แต่ด้วยความที่เราอยากทานก็เลยสั่งมาครับ ครับเรามาสรุปครึ่งทางก่อนนะครับ ก็คือ กุ้งผ่าหลัง กุ้งผ่าหลังคือดีงามมากครับ ก็คือ ไม่มีคำว่า ติดเปลือกหรือว่าเนื้อยุ่ยเลยครับ แล้วสำหรับปูดองนั้น ก็คือฟินสุดยอดครับ อร่อยมากๆ เหมือนกินที่เกาหลีเลยครับ นี่นะครับ ไข่แดงๆแบบนี้ อันนี้จะสั่งแบบไม่ใส่พริกมานะครับ เพราะเมื่อครู่นี้ใส่พริกมาแล้วรู้สึกเผ็ดมากๆครับ อันนี้ไม่มีพริกความอร่อยน่าจะเพิ่มขึ้น เยอะเลยครับ และเมนูเนื้อปูม้าแกะนะครับ เป็นเนื้อปูม้ากรรเชียงปูที่แกะมาให้เรียบร้อยแล้วก็ทานง่ายแล้วก็เป็นก้อนฟูไม่มีคำว่า เละแตกทรายอุ้มน้ำหรือใดๆเลยนะครับ แล้วก็ อันต่อไป จะเป็นปีกไก่ทอดแล้วกันครับ ปีกไก่ทอด ทอดมาใหม่ๆอร่อยมาก เนื้อแห้ง อันนี้อยู่ในเมนู 499 นะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะสั่งเพราะว่าด้วยความอร่อยของมันไงครับ และอันนี้นะครับ เดี๋ยวรอข้าวคลุกปูมาเราจะทานกับสตอผัดกุ้งกะปินะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่ามนจนอครับ หรือแม่จ๋าหนูอิ่ม ตอนนี้เรากิน
ขออันนี้ได้นะ
ของคาวไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็อิ่มมากๆ ตอนนี้ถึงช่วงของหวานแล้วนะครับ เราก็จะประเดิมด้วย บลูเบอรี่ชีสพายนะครับ หน้าตาสวยงามครับ แต่ไว้ใจได้เลยว่าจะต้องอร่อยมากๆ คือที่นี่นะครับ ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆครับ ไม่ว่าทุกๆเมนูจะอร่อยแล้วก็มีความตั้งใจอยู่ในนั้นนะครับ แม้กระทั่งเมนูเครื่องดื่มนะครับ อย่างผมสั่งโกโก้มาจะเป็นโกโก้ที่เข้มข้นมาก แล้วรสชาติกลมกล่อมครับ ครับ ก็ทานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูทะเลต่างๆนะครับ ก็อิ่มมากๆเมนูดีทุกเมนูครับ คือสดมากๆ กุ้งจะไม่มีคำว่าติดเปลือกหรือว่าเนื้อเละยุ่ยเป็นทรายไม่มีเลยนะครับ จะดีมากๆ จะสดนุ่มเด้งนะครับ แล้วก็ปูม้าแกะที่เป็นตัวจูงใจให้เรามาทานตัวเมนู 999 บาทก็ไม่ผิดหวังนะครับ สั่งไม่ได้ไม่อั้นเลย แล้วเขาก็แกะมาพร้อมทาน ทานได้ง่ายมากๆ แล้วก็ประทับใจอีกอันหนึ่งคือเมนูน้ำยาใบชะพูใส่ปูนะครับ อร่อยไม่ว่าจะทานกับข้าวหรือขนมจีนก็อร่อย ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นช่วงของหวานแล้วนะครับ ก็จะมีผมสั่งเป็นข้าวเหนียวมะม่วงกับบลูเบอรี่ชีสพายนะครับ จริงๆแล้วจะมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ มีมะม่วงน้ำปลาหวาน โทสต์ไข่เค็มลาวา บราวนี่ก็อร่อยนะครับ แล้วก็บิงซูต่างๆนะครับสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยก็คือปูทะเลไข่ดองนะครับ อันนี้สั่งมา2ที่ที่ละ2ตัวก็คือฟินเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหอยนางรมเกาหลีนะครับ อร่อยเหมือนกินที่สุราษฎร์ธานีเลยครับ โอเค แม้แต่เมนูเครื่องดื่มก็ใส่ใจนะครับ ก็คืออย่างโกโก้อย่างเงี้ยก็จะเข้มข้นอร่อยมากครับ เมนูเครื่องดื่มนมเย็นก็อร่อยครับ แล้วสิ่งที่ประทับใจที่นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่นี่จะดีโปร่งโล่งสบาย เป็น open air นะครับ กินได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียว แล้วก็น้องๆพนักงานคือชอบมาก เหมือนกับว่ามีไฟแรงมาก คือเดินเสิร์ฟแบบว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกันเลยครับ แล้วก็มานำของจานที่หมดแล้ว หรือว่ามานำเมนูต่างๆ ที่เราสั่งไปเนี่ยขยันมากๆ อันนี้อยากจะขอชมไว้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย